เปิดพินัยกรรมแหม่มฝรั่งเศสนะครับยกมรดกกว่าร้อยล้านให้กับแม่บ้านคนไทยหลังจากที่แม่บ้านคนนี้เนี่ยดูแลแหม่มฝรั่งเศสมากว่า สิบเจ็ด ปีก่อนที่เขาจะจบชีวิตของตัวเองลงครับทุกคนครับเรื่องราวของแหม่มฝรั่งเศสนะครับหรือว่าคุณแคทเธอรีนอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับเป็นสาวนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสเจ้าของวิลล่าให้เช่าบนเกาะสมุยใช้อาวุธเนี่ยจบชีวิตตัวเองลงนะครับที่ริมสระน้ำหรูซึ่งก่อนที่เขาจะได้จบชีวิตของตัวเองลงเนี่ยนะครับก็มีการทำพินัยกรรมที่จะยกทรัพย์สินทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยให้แม่บ้านคนสนิทหลังจากที่เธอทราบว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้ตำรวจก็สันนิษฐานนะครับว่าเธอจบชีวิตตัวเองลงจากโรคร้ายเพราะว่ามีความเครียดแต่ก็ยังคงเป็นปริศนานะครับเพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากก่อนที่เธอจะตัดสินใจจบชีวิตของตัวเธอเนี่ยนะครับวงจรปิดมุมสระน้ำจุดที่เธอใช้จบชีวิตตัวเองเนี่ยนะครับกล้องได้ถูกกดลงทำให้ไม่เห็นนาทีที่เกิดเหตุนั้นนะครับรวมไปถึงก่อนหน้านี้วิลล่าของเธอเคยถูกคนร้ายบุกมาขโมยทรัพย์สินมาแล้วล่าสุดนะครับทุกคนครับผู้สื่อข่าวของรายการลุยชนข่าวนะครับก็ได้เดินทางไปพบกับคุณป้าติ๋มชาวอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครซึ่งก็เป็นแม่บ้านคนสนิทของผู้เสียชีวิตนะครับแม่บ้านเนี่ยเธอเปิดใจทั้งน้ำตานะครับบอกว่ารู้จักกับคุณแคทเธอรีนมากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วเป็นเพื่อนของนางแคทเธอรีนและได้แนะนำให้ตัวเองเนี่ยไปสมัครงานทำเป็นแม่บ้านที่ห้องเช่าของคุณแคทเธอรีนนี่แหละจากนั้นเนี่ยคุณแคทเธอรีนก็ได้ขยายธุรกิจจากห้องพักให้เช่ามาสร้างรีสอร์ทสร้างวิลล่าธุรกิจเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆตัวเองก็เป็นแม่บ้านคอยช่วยคุณแคทเธอรีนมาตลอดจนล่าสุดนะครับเมื่อ สิบสอง ปีเนี่ยคุณแคทเธอรีนได้มาซื้อที่ดินบนเกาะสมุยโดยจดทะเบียนเป็นบริษัทเพื่อสร้างวิลล่าจำนวนห้าหลังและสร้างบ้านวิลล่าหลังนี้ไว้พักอาศัยเองตอนนั้นมีนางแคทเธอรีนหรือว่าคุณวินเซนต์สามีเก่าแล้วก็ตัวเองซึ่งเป็นแม่บ้านเนี่ยมีเพียงสามคนนะครับที่มาช่วยกันดูแลในการสร้างวิลล่าหลังนี้ทำพิธียกเสาเอกด้วยกันก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับแม่บ้านเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยยังคงเดินทางมาทำความสะอาดบ้านให้กับคุณแคทเธอรีนตามปกติถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันหยุดก็ตามแต่ว่าหลังจากนั้นช่วงบ่ายตัวเองก็ได้ไปขอไปทำบุญที่วัดใกล้วิลล่าเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดตัวเองพอดีคุณแคทเธอรีนเนี่ยก็ยังอวยพรวันเกิดนะครับบอกว่า Happy Birthday บอกว่าขอให้แม่บ้านเนี่ยมีความสุขมากๆนะอวยพรให้อยู่อวยพรยังอยู่เลยยังอวยพรกันอยู่เลยนะครับจนกระทั่งช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับทุกคนคนงานทำความสะอาดสระน้ำซึ่งก็เดินทางไปที่วิลล่าได้โทรศัพท์มาหาแล้วก็บอกว่าคุณแคทเธอรีนเนี่ยนอนอยู่ที่บริเวณวิลล่าใกล้กับสระน้ำตอนนั้นเนี่ยแม่บ้านบอกว่าตกใจมากนะครับแล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูด้วยความเป็นห่วงแต่เมื่อไปถึงเนี่ยก็พบว่าคุณแคทเธอรีนเนี่ยเสียชีวิตแล้วโดยมีบาดแผล นะครับถูกใช้อาวุธเข้าที่บริเวณขมับส่วนกล้องวงจรปิดถูกกดลงให้มองไม่เห็นในจุดที่เกิดเหตุจากนั้นเพื่อนคนงานอีกคนซึ่งเป็นคนสวนได้เดินทางมาด้วยเข้าไปดูใกล้ๆนะครับก็พบว่ามีอาวุธที่ใช้ทำร้ายตัวเองเนี่ยอยู่ข้างตัวของคุณแคทเธอรีนนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเดินทางไปแจ้งตำรวจเปิดดูปรากฏว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะครับเปิดดูโทรศัพท์ดูไลน์คุณแคทเธอรีนเนี่ยส่งข้อความทางไลน์มาให้ตนเองเพื่อสั่งเสียไว้ทั้งหมดคล้ายกับทำพินัยกรรมเอาไว้นะครับข้อความเท่าที่ตนเองและเพื่อนของนางแคทเธอรีนที่มาเปิดเซฟพร้อมกันได้อ่านระบุประมาณว่านางแคทเธอรีนได้ยกบ้านวิลล่าหลังนี้พร้อมที่ดินรวมถึงที่ดินเปล่าข้างวิลล่าจำนวนสองไร่รถยนต์หรูเครื่องประดับแหวนเพชรซึ่งอยู่ในตู้เซฟและเงินสดที่อยู่ในธนาคารอีกไม่รู้จำนวนยกให้กับแม่บ้านทั้งหมดนะครับทุกคนซึ่งก็คาดว่าทั้งหมดเนี่ยมีทรัพย์สินมีมูลค่าประมาณห้าสิบล้านบาทซึ่งคุณแคทเธอรีนเนี่ยยกให้กับแม่บ้านและอีกส่วนก็คือวิลล่าจำนวนสองหลังมอบให้กับคุณวินเซนต์สามีเก่าของคุณแคทเธอรีนนอกจากนั้นนะครับทุกคนครับคุณแคทเธอรีนก็ยังได้สั่งเสียให้ช่วยดูแลแมวอีกสามตัวซึ่งเป็นแมวเหมียวที่เธอรักมากๆให้ตัวเองดูแลต่อตอนนั้นเนี่ยตกใจนะครับได้อ่านพินัยกรรมที่ระบุไว้แล้วก็ไม่คิดว่าคุณแคทเธอรีนจะทำแบบนี้ป้าติ๋มเนี่ยบอกอีกนะครับว่าคุณแคทเธอรีนเนี่ยได้โอนค่าจ้างค่าอินเทอร์เน็ตค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟทั้งหมดแล้ว ห้าแสน บาทโอนมาให้กับตัวเขาเองเนี่ยนะครับเพื่อเป็นค่าทำศพด้วยตัวเองสัญญาจะจัดงานให้ดีที่สุดและจะไม่ลืมพระคุณของคุณแคทเธอรีนเลยหลังจากนี้เนี่ยก็ยังไม่คิดว่าจะเอาวิลล่าหลังนี้ไปทำอะไรต่อแต่ก็คงไม่ขายแน่นอนเช่นเดียวกับรถหรูที่คุณแคทเธอรีนยกให้ถึงแม้ว่าตัวเองจะขับไม่เป็นก็ตามเนี่ยนะครับส่วนสาเหตุที่คุณแคทเธอรีนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงเนี่ยน่าจะเกิดจากความเครียดเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาตัดพ้อกับตัวเองอยู่ตลอดว่าเจ็บป่วยแล้วก็มีความทุกข์ทรมานมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นมะเร็งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแคทเธอรีนป่วยเป็นโรคริดสีดวงทวารก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งซึ่งตัวเองก็เชื่อมั่นว่าที่ทำให้เธอนั้นคงอยากไปอย่างสงบก็คงจะเป็นเรื่องนี้ทีมข่าวเนี่ยนะครับมีความขยันมากเลยนะครับก็ไปดูข้อความที่คุณแคทเธอรีนได้สั่งพิมพ์เสียสั่งเสียเอาไว้ซึ่งก็เป็นพินัยกรรมสุดท้ายก่อนที่เธอจะจบชีวิตตัวเองลงในข้อความเป็นภาษาฝรั่งเศสระบุมีใจความสัมพันธ์ประมาณหนึ่งว่าถึงติ๋ม ก็คือแม่บ้านเนี่ยนะครับข้อความเขาบอกแบบนี้ถนนของฉันสิ้นสุดแล้วที่นี่ฉันคิดอย่างจริงใจว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ด้วยเหตุนี้ฉันจึงเลือกคุณเป็นผู้ดำเนินการของฉัน ไม่มีอะไรซับซ้อน สำเนาพินัยกรรมของฉันจะอยู่ในตู้นิรภัยของฉัน ฉันอยากจะเผาศพและเอาขี้เถ้าของฉันไปไว้บนเกาะส่วนบริษัท จี วี เอ็น อี จำกัดซึ่งเป็นวิลล่าทั้งหมดของฉันเหลืออีกสองหลังขอคืนให้แฟนเก่าของฉันและบัญชีธนาคารอีกบางส่วน ขอให้คุณส่งมอบแมวทั้งสามตัวที่รักของฉัน มอบโทรศัพท์เครื่องนี้ซึ่งไม่มีรหัสผ่านให้คุณด้วยฉันชำระค่าสมาชิกไว้แล้วเป็นเวลาหลายเดือนและโปรดแจ้งบุคคลต่อไปนี้ในฝรั่งเศสว่าฉันตายแล้วก็จะมีพื้ชื่อของเพื่อนนะครับชื่อของแม่อุปถัมภ์อดีตสามีลูกพี่ลูกน้องของแม่ลูกพี่ลูกน้องของแม่ที่อยู่ฝั่งแม่พร้อมทั้งยังมีการเล่าถึงความทุกข์ทรมานของอาการป่วยด้วยนะครับภาพวงจรปิดภายในวิลล่าก่อนวันที่เกิดเหตุ ยี่สิบแปด เมษายนประมาณ สิบเอ็ด โมงผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพิมพ์ข้อความบางอย่างไว้คาดว่าเป็นการพิมพ์พินัยกรรมเพื่อเป็นการสั่งเสียจากนั้นก็เดินเข้าไปภายในบ้านนะครับแล้วก็ได้ใช้ไม้ถูพื้นกดกล้องวงจรปิดที่อยู่ในที่เกิดเหตุก้มลงเพื่อไม่ให้เห็นภาพก่อนที่จะพบว่าเสียชีวิตนะครับโอ้โหเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเศร้านะครับยังไงก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดพินัยกรรมให้ได้ฟังกันนะครับเรื่องของแหม่มที่ยกมรดกบ้านให้กับแม่บ้านที่ดูแลกันมากว่า สิบเจ็ด ปีกว่าร้อยล้านครับ